วัสดีค่ะทุกคน ใครรอฉันกิน มามงมาม่า บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เมื่อกี้ฉันกินไปแล้วแหละ แต่ฉันไม่อยากลงคลิปนั้น ฉันก็เลยจะมากินอย่างอื่นให้พวกแกดู น้ำสิงไงคะ น้ำสิง น้ำสิง รอบนี้ไม่ดมนะแม่ เดี๋ยวใครแม่มึง ใครแม่มึง กูไม่เคยมีลูก ไม่ใช่ มันเป็นสรรพนามคำสร้อยของวัยรุ่นเจนซี นี่เลย จะไม่บอกว่าแบรนด์เขาชื่ออะไรนะ อ่ะบอกก็ได้บอกก็ได้ แบรนด์เขาชื่อ Marshmallow Fit Dry อ่านเอาเองนะ Marshmallow อุ้ย คือฉันกินไปแล้วนิดนึงแหละ ฉันมีประสบการณ์จากเมื่อวานอะเมื่อวานฉันเอาไว้แบบนี้แล้ว มันได้ยินเสียงลมหายใจฉัน เดี๋ยวมันจะเซ็กซี่เกินไป ก็เลยไม่เป็นไร เดี๋ยววันนี้ฉันจะถือ โอ้ โอ้ อุ้ย มันจะช็อตไหม ใครอยากฟันผุ ไปซื้อมากิน คือมันติดเขี้ยวมากเลยนะ อย่าไปหาลอง จบแล้วแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย